สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับสำหรับใครที่ทำการใช้ในส่วนของ Windows 11 นะครับแล้วใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับกล้องเกี่ยวกับเสียงเกี่ยวกับปัญหาต่างๆของในส่วนของตัว Windows 11 แล้วไม่รู้จะทำการแก้อย่างไร จริงๆ ในส่วนของ Microsoft เองเขามีเครื่องมือนะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ติดมาให้เราแล้วนะครับ แต่บางทีเราไม่รู้ว่ามันต้องใช้งานอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหากรณีถ้าเสียงมีปัญหานะครับลำโพงมีปัญหากล้องมีปัญหาเราทำอย่างไรนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของ Windows Update มีปัญหานะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้ทุกท่านไปที่ในส่วนของเมนู Start นะครับแล้วไปที่ปุ่มเมนู Setting แล้วเลื่อนไปด้านซ้ายนะครับ มันจะเจอคำว่าเมนู System นะครับ เลื่อนหาในส่วนของเมนูที่ชื่อว่า Troubleshoot นะครับ เราสามารถคลิกเข้ามาแล้วมันจะมีบอกนะครับในส่วนของเมนูเรื่องของตัว Other Troubleshoot นะครับ มันจะมีให้เราทำการเลือกนะครับ มันจะบอกว่าถ้า Audio คุณมีปัญหาให้ทำการกด Run Network หรืออินเทอร์เน็ตมีปัญหาให้คุณทำการกด Run นะครับ Printer มีปัญหา Windows Update มีปัญหานะครับ ในเรื่องของพวก Background ต่างๆ Service ต่างๆ Bluetooth นะครับ ในเรื่องของ Camera เรื่องของกล้องนะครับ เรื่องของ Video Playback Windows Multimedia นะครับไอ Media Player นะครับ พวกนี้เราสามารถนะครับคลิก run ดูได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราใช้ฮาร์ดแวร์ไปแล้ว เราอาจจะมีในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ แล้วซอฟต์แวร์มันมาทำการ conflict กับพวก driver ต่างๆ พวกนี้มันมามีปัญหานะครับ มันทำให้เราอาจจะต้องมาทำการกด Troubleshoot แล้วก็กด Run นะครับ เมื่อทำการกด Run แต่ละหัวข้อเรียบร้อยนะครับ อยากจะแนะนำว่าให้ทุกคนทำการ Restart คอมพิวเตอร์หนึ่งครั้งแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะเป็นในเรื่องของตัว Windows System เองมันจะทำการนะครับ เรื่อง Reset ต่างๆนะครับ เรื่องของการ fix ต่างๆนะครับ กรณี Driver มันมีปัญหานะครับ เราก็สามารถมาทำการกดกันได้นะครับ ในส่วนของตัว Windows 11 จริงๆใน Windows 10 นะครับ เราก็สามารถทำการกดได้เหมือนกัน รูปแบบขั้นตอนก็เหมือนกัน เพียงแค่ UI หรือว่าตัว Interface มันจะซ่อนอยู่คนละเมนูนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ